รัสเซียบุกยึดโวฟชานสค์ในคาร์คีฟ ป้องกันเคียฟบุกเคิร์ฟสค์รอบใหม่ วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ในโพครอฟส์ล่าสุดวันนี้ มีรายงานว่ากองกำลังฝ่ายรัสเซียสามารถครอบครองพื้นที่ได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ทหารยูเครนส่วนใหญ่พยายามหาช่องทางหลบหนีออกจากเมือง โดยเหลือกองกำลังบางส่วนไว้เป็นหน่วยสุดท้าย เพื่อทำหน้าที่ต่อต้านฝ่ายรัสเซียอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าดินาส กองกำลังฝ่ายรัสเซียกำลังเริ่มปฏิบัติการกวาดล้างทางใต้ของทางรถไฟ
ก่อนหน้านี้วันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา เซเลนสกี้เดินทางมาให้กำลังใจและมอบสิ่งของให้กับกองบัญชาการของกองพลน้อยที่ หนึ่ง อาซอฟ ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่โดโบพิเลีย ที่ถูกจัดตั้งเป็นศูนย์กลางการส่งกำลังบำรุงชั่วคราวให้กับเมืองโปครอฟส์ที่กำลังถูกกองทัพรัสเซียรุกคืบอย่างหนัก เซเลนสกี้รับฟังรายงานสรุปสถานการณ์แนวหน้าพร้อมทั้งขอบคุณหน่วยอาซอฟที่ก่อนหน้านี้ขับไล่กองทหารรัสเซียออกไปจากพื้นที่โดโบพิเลีย โดยมอบเหรียญรางวัลกล้าหาญให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดน โดยยืนยันว่าจะรักษาภาคตะวันออกของประเทศให้เป็นของยูเครนอย่างเต็มที่ แม้ว่าสถานการณ์ในพื้นที่โปครอฟส์จะมีความตึงเครียดอย่างมากจากการที่รัสเซียบุกเข้าเมืองอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายหน่วยทหารราบยูเครนชุดแรกถูกตัดขาดจากทางหลวง และถูกทำลายจนหมดสิ้น ส่วนที่เหลือไม่สามารถถอยกำลังออกไปได้ และตกอยู่ในวงล้อมของรัสเซียในที่สุด
ที่โวฟชานส์ทหารรัสเซียชักธงสามสีขึ้นเหนืออาคารสองชั้นทางตอนใต้ของเมือง ภาพธงดังกล่าวกำลังถูกเผยแพร่ทางช่องเทเลแกรมแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การแสดงท่าทาง แต่เป็นเครื่องหมายที่เป็นรูปธรรม รัสเซียได้ยึดพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองได้แล้ว จากจุดนี้พื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือยังคงเหลือพื้นที่เล็กๆ ที่ต้องยึดครอง รายงานการสู้รบระบุว่า กลุ่มจู่โจมได้กวาดล้างพื้นที่ตามแนวทางหลวงรูเบชานสโกเย และตรึงกำลังทหารยูเครนที่เหลืออยู่กับอาคารเอกชนทางตะวันออกเฉียงใต้
ส่งผลให้แนวป้องกันของยูเครนที่มุ่งหน้าสู่โวฟชานสค์ทางตอนใต้พังทลายลง หลังจากสงครามสนามเพลาะอันตึงเครียดนานหลายเดือน แนวรบที่นี่ก็เปลี่ยนทิศทาง และกองทหารข้าศึกถูกแบ่งออกเป็นหน่วยโดดเดี่ยวหลายหน่วย นักวิเคราะห์ทางทหารหลายคนคาดการณ์ว่า เมืองนี้จะถูกยึดครองอย่างสมบูรณ์ในอนาคตอันใกล้ ระยะการสู้รบเพื่อโวฟชานส์ในภูมิภาคคาคีฟ เริ่มต้นขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่
ยี่สิบสี่ และบัดนี้เมื่อพิจารณาจากวิดีโอและความคิดเห็นของทหารในพื้นที่สู้รบ ปฏิบัติการนี้ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว เมืองโวฟชานส์นี้ตั้งอยู่ในแคว้นคาคีฟ ประเทศยูเครน ใกล้กับพรมแดนรัสเซีย การที่รัสเซียบุกหนักที่นี่ก็เพื่อปิดโอกาสไม่ให้เคียฟบุกเคิร์สได้อีก ภูมิภาคคาคีฟจึงเป็นเป้าหมายเขตกันชนที่ชอบธรรม หากไม่มีการเจรจาเพื่อสันติภาพถาวรอีกต่อไป ภาพที่วอนเนสเซเลนสกี้เยือนโปรคอฟสค์ให้กำลังใจหน่วยอาซอฟทำให้กองเชียร์ยูเครนดีใจได้แป๊บเดียว ไม่ทันข้ามวันโดนกวาดล้างเกือบหมด ตอนนี้ยังสู้กันอยู่แต่ก็ใกล้ปิดจ็อบแล้ว เพราะรัสเซียคุมพื้นที่เกือบหมด รอฟังปลดปล่อยโปรคอฟสค์ได้อีกไม่นาน แนวรบเดือดต่อไปก็คงจะไม่พ้นโอเดสซาและเดนิโปรเปตรอฟสค์